ก็วันนี้ครับผมพาเจ้า Toyota Fortuner Leader เงินล้านคันนี้มายืดเส้นยืดสายกันหน่อยครับเตรียมความพร้อมด้วยนะหลังจากที่เราตกแต่งกับงบประมาณ1ล้านบาทไปนะครับทำเครื่องยนต์ไปด้วยโมเต็มกับงานที่เราจะต้องไปแข่งจริงจังกันที่งาน Racing Mania ต้องเจอน้าแจ่มด้วยเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าติดตั้งอะไรไปบ้างมาดูกันนิดนึงคันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยแต่เราโมเพิ่มก็คือจะมีเทอร์โบ2ลูกอินเตอร์คูลเลอร์นะครับระบายความร้อนใหญ่ๆเลยท่ออินเตอร์ตรงรุ่นที่สามารถรองรับแรงดันได้ดีตัวกรองอากาศ Data Tech นะครับแล้วก็หัวฉีดที่เราโมเพิ่มขึ้นไปให้เป็นแบบ8รูเพิ่มตัวปั๊มแรงดันหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยนลูกสูบให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มแรงดันให้กับท้ายรางของตัวหัวฉีดเพื่อให้การฉีดน้ำมันเนี่ยได้แม่นยำแล้วก็รุนแรงนะครับสำหรับงานนี้โหจัดเต็มจริงกล่องเพิ่มแรงม้าครับเพิ่มไปครับเป็นกล่องของ ECU นะครับปรับ boost เพิ่มแรงดันนะครับหัวฉีดปลด boost ปลดความเร็วต่างๆคือใส่ให้ครบ diff lock burn ยางก็ใส่ครบเซตตัววัด boost ของ Autometer แท้เลยแล้วก็ smart gauge ของ ECU ใส่ครบเซตเลยสำหรับ Fortuner Leader เงินล้านคันนี้ฮะพร้อมสำหรับงาน Racing Mania ที่เราจะต้องไปเจอกับน้าแจ่มแล้วนะครับ burn ยางดีออกตัว drift ทุกอย่างแบบพร้อมมากนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งาน Racing Mania ดีกว่าไปครับ ก็วันนี้ครับเราอยู่กันที่งาน Racing Mania คลอง 5 ครับกับ Fortuner Leader เงินล้านของเราครับเป็นงานแข่งจริงจังและหลังจากที่เราเนี่ยไปลุยแบบโหดๆมาแล้วไปช่วยทำบุญด้วยเนาะแล้วก็ได้ test นะฮะระบบช่วงล่างต่างๆเนี่ยคือจัดเต็มไปแล้ว วันนี้ฮะแข่ง drag ครับงาน Racing Mania เนี่ยเขาก็จะเป็นงานที่แบบรถพวก Toyota วิ่งชิงไฟชิงเส้นกันข้างหลังผมนี่คือ Leader เงินล้านที่เราทำแบบ2 step เพื่อที่จะมาวิ่งแบบว่าจับเวลากับคู่แข่งของเราวันนี้ AZC แต่ก่อนที่จะไปดูของร้าน AZC เนี่ยดูของร้านเรากันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างล้อเนี่ยต้องสุดแน่นอนเป็นล้อขอบ22 นิ้วยางเนี่ยก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับยางที่เราไปลุยป่านั้นเป็นยางแบบ AMP AT นะครับก็คือจะเป็นยางที่ on-road ได้แบบนิดหน่อยแต่หลักๆคือออฟโรดแต่วันนี้งาน Racing Mania เราก็ต้องใช้เป็นยางมิชลินเลยครับคันนี้ใส่เป็นมิชลินตัวท็อปสุดเลยกับงบ1ล้านเนี่ยจะเป็นของถูกๆธรรมดาไม่ได้ชุดเบรกครับนี่10 pot ครับอากิโบโนจานหน้าเนี่ยคือใหญ่สุดเลย440มิลลิเมตรจัดเต็มข้างหลังก็เป็นจาน370นะครับมีเบรกมือไฟฟ้าเป็นแบบสลิงนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเราทำให้เหมือนปั๊มที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าแยกออกมาให้ดูมันดูเท่ดูรวยดูหล่อส่วนเรื่องทรวดทรงนะครับคันนี้ก็ใส่เป็นชุดโช้คตัวท็อปสุดของทาง Profender นะครับตัวหน้าเนี่ย Tune Series ปรับได้ทั้งขายุบและขายืดส่วนข้างหลังเนี่ยเป็นท็อปสุดเป็นรุ่นบายพาสนะครับก็คือจะมีท่อหลอดเอาอยู่แน่นอนสำหรับงานแข่ง drag ในวันนี้ส่วนด้านหน้านะครับที่เพิ่มเติมเรื่องระบบไฟครับเราก็ใส่มาอันนี้คือเป็นชุดที่เอาไปขับใน ป่าพวกไฟบาจาต่างๆ ทุกคนก็น่าจะเห็นในคลิปอยู่แล้วนะว่านี่คือชุดไฟที่ช่วยส่องแสงสว่างเวลาเราอยู่ในที่มืดช่วยได้จริงๆสำหรับสายลุยเนาะก็มีทั้งกระจังหน้าแล้วก็ฝากระโปรงครับชุด winch นะครับก็จะเป็นซ่อนแบบนี้นี่ช่วยเหลือตัวเองได้นะ อุปกรณ์เสริมด้านล่างพวกแผ่นใต้ท้องก็ใส่ให้ครบเซตนะครับสำหรับคันนี้ไปลุยป่ามาเนาะบันไดข้างนะครับใส่เต็มก็ด้านหลังมีนิดนึงเป็นชุดลากเรือครับเราไม่ถอดออกด้วยนะ เพราะว่าชุดลากเนี่ยมันถอดยากยอมว่าแบกน้ำหนักเพิ่มนิดนึงกับ winch ด้านหน้าที่ผมบอกไปเนาะเหมือนต่อให้น้าเขานิดนึงเพิ่ม load ให้น้าเขาหน่อยคัน Leader งบ1ล้านสำหรับใครที่แบบยังดูไม่ครบไม่อิ่มนะไปดู EP 1 EP 2จะได้รู้ว่าราคาเท่าไหร่หรืออยากรู้ว่ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเนาะเดี๋ยวเราไปดูรถน้าแจ่มกันบ้างดีกว่า เราก็ต้องไปดูเปรียบมวยคู่แข่งกันหน่อยสิกับร้าน AZC ร้านดังย่านสงขลาที่เรารีวิวไว้น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านดังย่านสงขลาที่เราจะมาแข่งกันด้วยวันนี้
ครับผม นะฮะ
น้าทำอะไรมาเพิ่มบ้างเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลย เช็ดเช็ดถูถู
แรงแล้ว
แรงเลย
แต่ที่ผมเห็นนะเทอร์โบคู่ เพิ่มเติมอะไรไหม
ไม่เพิ่มเติม oil เกียร์
ชัวร์
ใส่ oil เกียร์มาใส่
ไหนออยเกียร์อยู่ไหน
oil เกียร์ใส่ oil น้ำมันมา
แค่นั้น
มันซ่อนอยู่แบบเปิดขายไงเปิด Autoglam สั่งไปขาย
ปีแล้วคือไม่ได้เพิ่มอะไรเลยแค่มีออยเกียร์อย่างเดียว
ใช่ถูกต้องเพิ่ม oil เกียร์มา
ช่วงล่างล้อเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกอย่าง
สีเดิม
สีเดิม
และที่หมอบอย่างนี้คือถุงลม
ถุงลมก็คือเป็น Profender บวกถุง
หรอมันทำได้ด้วยเหรอนะ
ได้ดิ
ตอนแรกผมนึกว่าไม่ใช่ Profender
Profender
หรอ
Profender บวกถุงรวมกัน
อ๋อไอ้พวกปั๊มลมมันอยู่ไหน
ปั๊มลมก็อยู่ห้อยอยู่ข้างหลังซ่อนอยู่
แสดงว่าน้าก็ยังแบกน้ำหนักเหมือนกันนะ
ใช่ก็ว่ามีถุงมีอะไรเรียบร้อย
ฝากระโปรงเนี่ยเบาแล้วไล่เบาแล้วหนึ่ง
ฝาโปรงเบาฝาโปรงเบาแต่ล้อไม่ใช่ฟอสเป็น
เบา
Performing
ล้อผมวิ่ง
เป็นขอบ20อันนู้นเป็นล้อฟอสขอบ 22 22 23 22อันนี้ 20
แต่มันขอบ 22 ใช่ 22ยางน้าเป็น
ยางก็เป็น Terrain
Terrain กึ่ง AT แหละ
ก็หนัก ก็หนักแหละ
ของเรา HT
ตะกุยถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อให้สีก็เป็นอันนี้คันนี้เป็น wrap คันนี้เป็น wrap
two-tone เหมือนเดิม
ที่ร้านเหมือนกันท่อก็เป็น SC
งานนี้นะคิดว่ายังไง
ไม่พังก็ดังเลย
น้าไหวไหมเนี่ย
ฮะไม่รู้
ไหวปะ แอบกลัวหรือเปล่าแอบกลัวหรือเปล่า
ไม่ทันแล้วกลัวโหกลัวดิไม่กลัวได้ไงก็แต่งต้องเยอะ
แพ้ก็อย่าโกรธแล้วกันเนาะ
ทำน้อยๆงานก็เยอะไม่โกรธอยู่แล้วไม่โกรธอยู่แล้วเพราะว่าชนะอยู่แล้ว
ไม่เราอ่ะ โอเคสำหรับรถน้าเนี่ยคือเดิมทุกอย่างไม่ได้แต่งอะไรเพิ่ม
เติมพวกของแบบพวกองค์พวกออยอย่างที่บอก
ของเราเนี่ยแต่งตามน้าแล้วกันแต่เราจะนำหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู
ดูให้จบคลิปนะแต่ชอบเข้ามาแล้วออกนะพวกเราอ่ะ
ขอบคุณนะแจ่มมากครับเดี๋ยวเจอในสนาม
ครับผม ได้ครับ
คือในงานเนี่ยไม่ใช่มีแค่รถผม2คันจะมีรถของทาง Toyota ใน Leader เขาแต่งมาอีก3คันอีก3สำนักเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีสำนักไหนบ้างสีแดงเด่นกว่าใครเลยนะเนี่ยก็เป็น Leader เหมือนกันครับเป็นของร้านพี่ดีมครับก็คือเป็นร้านดังเลสเปคครับสไตล์เรียบหรูดูดีนะฮะล้อฟอร์ดเบรกโหลด2นิ้วโช้คก็ท็อปสุดอยู่แล้วนะฮะสำหรับสำนักนี้ฝากระโปรงนะอีกร้านหนึ่งนะฮะนี่ก็จะเป็นร้านดังสำนัก JS Racing Wheel ครับก็เป็นสไตล์การตกแต่งเป็นวัยรุ่นมาเฟียของร้านพี่โน้ตนะครับก็จะเป็น Leader เหมือนกันแต่เป็นสีดำคุมโทนครับก็จะเป็นล้อ Performing Band Wake นะ Wake Wheel แล้วก็เบรกจัดเต็มเหมือนกันนะครับฟิล์มเขาใส่เป็นหน้าครึ่งคันด้วยอีกหนึ่งร้านครับเลเทคนะฮะก็นี้ก็เป็น น้องในวงการอีกหนึ่งล้าน อันนี้เขาจะเป็นสไตล์แบบคล้ายๆพี่โน้ตนะครับ ก็จะเป็นยาง AT แล้วก็ล้อ Performing ลายเดียวกันด้วย เบรกโช้คเหมือนกันนะฮะ สีเดิมเนี่ยเป็นสีเทาเหมือนรถที่ตอนก่อนผม wrap เลยสีเดียวกัน ในงานเนี่ยไม่ได้มีแค่ Leader ครับ ในงานเนี่ยก็จะเป็น Revo Racing Mania เนี่ยงานใหญ่เลยสำหรับ Revo เนี่ยมีหลายคันมากนะครับ เมื่อกี้ผมเดินตั้งแต่ข้างหน้ามาถึงตรงนี้เนี่ยโหน่าจะมีสัก 20 คันได้ไหมแล้วแต่งเต็มทุกคันนะครับ มีตั้งแต่โหลดตรงแบบ racing นะครับคือจัดเต็มมากๆนะครับ เดี๋ยวเดินเล่น ๆ กันดูต่อดีกว่านะครับ ไปครับ โอ้โห มีแต่รถแรงๆนั้นเลย กลัวตื่นเต้นมากเลยตอนนี้หัวใจเต้นแรงมากเลย เดี๋ยวไปดูกันจะแรงขนาดไหนจะพังกลางเส้นหรือเปล่า แล้วจะชนะหรือเปล่า ไปดูกันครับ
คุณมาเจอกับใครอะไรยังไงเนี่ย
เจอกับน้องนนท์ยุทธยาวัยรุ่นดูไบ
วันนี้ทำไมอยู่ดีมาอยู่สนามคลองห้ากับผมได้เนี่ย
ก็ปกติจะอยู่ในป่าครับ สายคอนเทนต์วิ่งในป่า ลุยโหดออฟโรดอะไรอย่างงี้มากกว่า
งั้นแปลว่าถ้าวันนี้โดนเสมอจากก็ธรรมดาแพ้ก็ปกติเพราะเราไม่เคย
นะ ปกติ
ใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดชนะนี่แปลกนะ
แล้วแต่ว่าไงแล้วแต่ว่าไง ว่าไง
อะไรนะพูดเหรอวะไม่ได้ฟัง
ชวนเขาแข่ง เดี๋ยวให้สองคนไปเตรียมพร้อมหรือเปล่านะพร้อมยังพร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมครับ
มา
Burn โชว์ก่อนเลยนะเราของจริง
เมื่อปีที่แล้วครับอันนี้เพิ่งเสร็จ
burn ก่อนเลยครับ เปิดก่อนเลย เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเดินหน้าไปเลยเดินหน้าเดินหน้าไปเลย เฮ้ย เปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้ปูด
เปิดก่อนได้โปรดเปิดก่อนเลย
จากเอสักที
ถอยวันถอย Round one. อ๋อไปดิ ไปเอ้ยชนะแล้วชนะแล้วไปเลยไปเลยเขาเปล่าเขาเปล่าดูไปเลยดูไปเลยเขาเปล่าเขาเปล่า ชนะแล้ว รันแรกชนะแล้ว เอ้ย อ๋อ
นำก่อน 1-0 เข้าเส้นครับ
ผมว่ามันเป็นเกมของน้าแจ่ม
ล้อแม็กของ22
ปล่อยไหลไปเลยปล่อยไหลไปเลย พอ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  พอ ไปไปไปเลยเออไปไป ไปไปไปพี่กดกดกดได้อยู่ได้อยู่ไป ไป ไป โอ้ย โอ้โหออกดีกว่าว่ะ โอ้ยโดนหน่อยเดียวว่ะไอ้เจโด
เฮ้ยได้
เฮ้ยออกดีกว่า
ได้ ได้
เออ
เสมอ1-1
เอาอะไร
และมาดูครับ
ไป ไป ยกยก ยกหน่อยยกหน่อย เยอะหน่อยเดียวเอง ออกดีกว่าเห็นเลยอ่ะโอ้ เฮ้ยแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว
โอ้ยเฟี้ยว
เออ
แค่แบบ
กอดตูดได้อ่ะ
รักษาก็ไม่มีจบ
ราชบุรีครับ
ได้ไหมพอได้ไหม
ครับ
มันไหม
คันต่อไปจะเป็น2ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ
เป็นไง เฮ้ยวิ่งได้นะมือใหม่ขนาดวิ่งขนาดนี้แล้วครบ3 รันแล้วก็แบบเบียดอยู่นะ
แล้วก็คันถัดมาครับเมืองเพชรสุพรรณเสือไร้เมืองสุพรรณนะครับ
ออกดีกว่าด้วย
โอสุกะครับ
ดีวะออกดีกว่าปะ แล้วไม่ฟาวด้วยนะ
ใช่ครับแล้วก็คันต่อไปครับไทยกิจเจริญดีเซลครับ
น้าเขาอ่อนให้
โซเชียลพาวเวอร์ครับพาวเวอร์เบียร์
น้าเขาอ่อนให้ น้าอ่อนให้ใช่ปะ
ครับและคันต่อไปครับจะเป็น
เดี๋ยวมันจะไม่สนุก มันก็ต้องมีไม่งั้นวิ่งสองรอบคนดูไม่คุ้ม
TSG Racing Performance ครับ SKS ลงทุน
น้า
เรา
ศิลป
เนี่ย
ต้องให้วิ่ง
แปดริ้วครับ
สามรอบ
รักน้าตรงนี้แหละ
เอาใจหน่อย
หลังจากเราแข่งเสร็จก็ relax กันหน่อยนะเพราะว่าในงานเนี่ยเขามีบูธมาตั้งเพื่อที่จะชิงของรางวัลนู่นนี่นั่นเราไปเดินดูกันดีกว่าโตโยต้าพารากอนมาเนี่ยโตโยต้าเพตาก็มาแล้วก็มีโตโยต้าเป็นชิปก็เดี๋ยวมาอยู่ที่บูธครับทีอ่านว่าทีออฟใช่ไหม
ทีออฟค่ะใช่ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นอะไหล่ทางเลือกค่ะ สนับสนุนโดยโตโยต้าค่ะ
อ๋อเป็น partner กับโตโยต้า
ใช่ เหมาะสำหรับลูกค้าโตโยต้าที่รถหมดระยะประกันเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลย เพราะว่าอะไหล่ของเราเนี่ยเป็นอะไหล่พรีเมียมราคาย่อมเยา
แล้วรับประกันดีไหม
รับประกัน 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรค่ะ
พาไปเล่นเกมหน่อยได้ไหมเห็นมีคนเล่นเยอะเลยไปครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูซิ วันนี้อะไรจะกลับบ้านกับคุณพี่
ดวงจะเฮงหรือเปล่าครับวันนี้
ไหนดูซิ นี่ปากกา
อะไรอ่ะ โอ้ยเดี๋ยววันนี้ต้องไปแจกลายเซ็นด้วย
มันก็ไม่หนัก
ในงานครับก็จะมีโตโยต้าครับที่เป็นรถตู้แล้วก็แต่งสวยงามแล้วก็มีเนี่ยเครื่องเสียงด้านหลังผมเนี่ยครับพามาดูแล้วกันเนาะอันนี้นี่ได้มีถ้วยด้วยนะได้แชมป์ด้วยเนี่ย King of Time นี่แล้วก็มี Fortuner นี่ ได้ถ้วยด้วยนี่ Toyota Wish ครับ จัดเต็มนี่มีบูธดีเจด้วยฮะนี่แล้วก็มี Toyota Vios ด้วยครับ Vios เครื่องเสียงแน่นมากขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมโอ้โห Toyota Vios ชุดแต่งประมาณนี้เท่าไหร่พี่
หมดเยอะแล้วครับไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่แล้ว
เอาเป็นว่า อย่างว่ามันค่อยๆเติมใช่ไหมอันนี้เป็น Vios ตัวไหนครับพี่
เจน2ครับ
Gen 2เนาะนี่อันนี้ก็ Vios เหมือนกันอย่างนี้นี่แสบหูนะ ลั่นมากครับ กี่ดอกครับเนี่ย1 2 3 4 5 9 4 2 4 3 12โอ้โห สวัสดีครับพี่ขอสอบถามเลยได้ไหมแนะนำร้านเลยพี่อะร้านอะไรครับ
สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับเจ้าของอู่แวนเซอร์วิสครับ
แต่รถในงานวันนี้คือเป็น Toyota Hiace ใช่ไหมพี่
เนี่ยไฮเอ็ดหมดเลย
Hiace หมดเลยแต่ที่เขาจะมีเรียกโม่งเล็กโม่งใหญ่อันนี้ก็อีก
อันนี้เรียกโม่งเล็กคันแดง อันนี้เรียกโม่งใหญ่
เครื่องเสียงเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณเท่าไหร่พี่
ถ้าคันนี้ก็ประมาณ400,000ได้
อ๋อประมาณ400,000 เป็นตัวเลขที่ไม่มากและไม่น้อยแล้วได้เสียงที่มันแบบลั่นเลยไหมพี่
ใช่ครับ โอ้ร้องคาราโอเกะเพราะมาก
ลองเดี๋ยวก่อนว่าเหล้านี่นับไหมครับ
จริง อันนี้แตกแล้วเนี่ยแตกแล้วแตก
แตกแล้ว อ๋อมันลั่นจัดใช่ปะ
มันลั่น
เสียงมันดังมากแตกเลยอ่ะดิ
ไม่แตก
แตกเลยขอบคุณมากๆพี่
ครับขอบคุณมากเลยครับยินดีครับผม
สำหรับข้อมูลเนาะ ปกติรถตู้เนี่ยเราก็ไม่เคยมีข้อมูลสักเท่าไหร่นะครับวันนี้เราไม่ได้เจอพี่เขาก็มาแนะนำเนาะสำหรับคนที่มางาน Racing Mania เนี่ยก็เดินมาคุยพูดคุยได้หรืออยากจะมาลองฟังหรืออยากจะมาหาข้อมูลที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะอยากจะตกแต่งสไตล์เขาสอบถามพวกพี่เขาได้เลยแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับจะแอคอาร์ตการเหมือนตอนแรกไม่ได้ครับยอมรับว่าแพ้ไป นิดนึงแต่ก็เบียดเบียดอยู่นะเดี๋ยวเราไปคุยกับน้าดีกว่าว่าเขาอ่อนให้เราหรือเปล่าหรือเขาแกล้งทำเป็นฟาวไปคุยกันครับโอ้โหบอกชัยชนะกับสาวๆแล้วอ่ะยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะต้องบอกโลกแล้วอ่ะบอกประชาชนแล้ว Leader ของ AZC ชนะ
เอานี่สัมภาษณ์ผมนะฮะ
ใช่
คุณมาสัมภาษณ์ผมนะฮะ
ใช่
มีอะไรครับคุณน้องคุณอย่ามายุ่งอะไรกับวัยรุ่นตอนปลายเลยเรามันแก่แล้ว
เอามา มีงอนด้วยมีงอนผมพูดอะไรไปก็ขออภัยครับ
เรามัน
ขอบคุณน้าจริงๆสำหรับงานนี้น้าเป็นคู่แข่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็นับถือด้วยเนาะแล้วก็เป็นคนที่รันวงการเรื่องความแรงเราก็ได้รู้สึกว่าได้มาแบบกระทบไหล่เขาก็ถือว่า
นะครับ
happy แล้ว
สวยก็ทำ
เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆในรอบหลายๆปีที่แบบไม่เคยตื่นเต้นแบบ
แต่ขับดีนะ
ดีใช่ไหมครับนะ
ขับดีขับดี
แล้วส่วนที่น้าชิงไฟฟาวอะไรนี่คือจริงใช่ไหม
นะครับ ก็เอาใจหน่อยเอาใจเดี๋ยวน้องจะร้องไห้
โกรธน้าอะไรรู้ป่ะอีตอนแซงเว้ยน้าเขาเปิดกระจกหลังมีคนนั่งหลังไปด้วยไอตอนแรกก็นึกว่าจะหลอกเราที่ไหนได้มีนั่งจริงด้วย
เปิดกระจกขับด้วย
เห็นเราพูดว่าเรามีวินมีอะไรอ๋อทวง
ให้ลมมันเข้าเย็นๆต้านลมไม่ว่าแรงมันเหลือ
มีโบกมือด้วยนะมีโบกมือด้วยแต่ปลายน้าลึกจริงป่ะ
แต่ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แบบสรุปว่า Leader เราเนี่ยแต่งได้แรงด้วยแล้วก็ลุยได้
รถดีรถดี
แล้วก็ของน้าเนี่ยใส่ถุงลมสามารถวิ่ง drag ได้ด้วยแม่งของจริงว่าเอาอยู่เนาะ
ใช่อยู่นิ่งด้วยนิ่งด้วย
ก็ขอบคุณน้ามากๆที่แบบโอ้เป็นเกียรติมาร่วมแข่งในครั้งนี้เนาะ
ครับผม ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาเผื่อเราได้เจออีก
ปีหน้าเจอนะ
ก็อยู่ที่โตต้าละ
เหลือจากไว้ขอบคุณจริงๆเราต้องอ่อนน้อมเดี๋ยวเราเพราะเราแพ้ขอบคุณครับนะ
<laughs> เสียเวลามากเลยโอเค บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้านะครับที่ชวนผมนะครับมาร่วมกับโปรเจกต์นะครับ Leader เงินล้านอันนี้นะก็ต้องขอบคุณมากๆครับครั้งแรกเลยนะสำหรับวัยรุ่นดูไบของผมเนี่ยที่ได้มาวิ่งแบบนี้ปกติผมก็จะอยู่ในป่าในดงเดียวเนาะแต่ครั้งนี้บอกเลยว่าขอบคุณโตโยต้า Fortuner Leader จริงๆครับปีหน้านะครับถ้าเกิดว่า มีโอกาสอีกนะครับ เราก็จะมาร่วมสนุกกันแบบนี้เนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับ Toyota นะเข้าไปดูในเพจนะครับของ Toyota หรืออยากแต่งรถนะครับก็เป็นสไตล์แต่งรถที่เราทำกันนี้แบบนี้เนาะทุกสำนักที่เรารีวิวมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นรถที่แต่งง่ายนะครับแต่งแล้วขึ้นแต่งแล้วแรงนะครับแล้วก็ทนด้วยนะครับสามารถไปได้ทั้งถนนดินถนนดำนะครับผมลองให้หมดแล้วเนาะว่าไปได้จริงนะครับไม่ว่าจะหล่อจะเท่จะลุยนะครับจะ drag นะฮะไปได้หมดจริงๆ สุดยอดจริงๆครับสำหรับ Toyota Leader วันนี้ครับสำหรับ Leader วัยรุ่นดูไบงบ 1 ล้าน สวัสดีครับ